มาต่อนะคะ ข้อไหนที่ครูไม่ได้ทำให้นักเรียนก็ไปทำเองนะคะ ถ้าเกิดทำไม่ได้ก็คือแชทมาถามได้นะ อันนี้ก็คือเขาบอกให้ทำให้อยู่ในรูปอย่างง่ายนะคะ แล้วให้ตอบในรูปของเลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นบวก เพราะฉะนั้นข้อแรกข้อที่1เราก็มาทำก่อนเลยจับคู่ นักเรียนจะเอาคู่ไหนทำก่อนก็ได้สมมุติครูเอาตัวบนครูทำตัวบนก่อนก็เป็น9ยกกำลัง2บวกกับลบ6ส่วน9ยกกำลัง3เท่ากับ9ยกกำลัง2บวกลบ6ได้ลบ4ส่วน9ยกกำลัง3ทีนี้ฐานคือฐาน9ถูกปะให้เอาเลขชี้กำลังไปลบก็เท่ากับ9ยกกำลังลบ4ลบกับ3เท่ากับ9ยกกำลังลบ7โอเคป่ะลบ4ลบ3ได้ลบ7เนาะเครื่องหมายเหมือนกันให้เอาตัวเลขไปบวกติดลบเหมือนเดิมนะคะก็ตอบแต่ทีนี้เขาบอกว่าเลขชี้กำลังเป็นบวกใช่ไหมก็ตบลงเลยจ้าก็ใช้สมบัติเข้ามาช่วยก็คือ1ส่วน9ยกกำลัง7จบต่อมาข้อนี้ทำไงครูก็เลือกจะจับคู่นี้ก่อนละกันให้ง่ายก็คือเอาตัวนี้กับตัวนี้มากระทำกันก่อนตัวอื่นก็เขียนเหมือนเดิมเพราะยังไม่ได้ไปยุ่งก็เป็น n ยกกำลัง3บวกกับลบ3คูณกับ m ยกกำลัง4ถูกป่ะตัวนี้กับตัวนี้มันคูณกันอยู่นะดูเครื่องหมายนิดนึงก็เป็น m ยกกำลัง7ส่วนด้วย n ยกกำลัง3บวกลบ3ได้0คูณ m ยกกำลัง4 n ยกกำลัง0มีค่าเป็น1เราก็ไม่ต้องไปคิดมันก็จะเหลืออะไรคะ m ยกกำลัง7ส่วน m ยกกำลัง4ทีนี้ฐานเหมือนกันหารกันเอาเลขชี้กำลังไปลบก็คือ m ยกกำลัง7ลบลบ4เท่ากับ m ยกกำลัง3จบแล้วข้อนี้ n ยกกำลัง0มีค่าเป็น1ก็ตัดได้เลยจะทำยังไงก่อนดีตัดทอนตัวเลขไหมถ้าสมมุติตัดทอนตัวเลขใช่ไหมคะ13 1 13 13คูณอะไรได้26ก็คือ13 2ถูกปะหมดแล้วเราก็มาเขียนใหม่มันก็จะได้อยู่ในรูปเป็น n ยกกำลัง5คูณ n ยกกำลัง6ส่วน4คูณกับ 2n ยกกำลัง12จากนั้นก็มาเขียนก็เป็นอะไรคะ อ่ะครูทำตัวบนก่อน อ่ะตัวบนก่อนก็เป็น n ยกกำลัง5บวก6ได้11ถูกปะ ส่วนด้วย4คูณ2 n ยกกำลัง12เท่ากับ n ยกกำลัง11ส่วน8 n ยกกำลัง12ก็เท่ากับอะไรคะ หน้า n มีเลขอะไรซ่อนอยู่ มันมีเลข1ซ่อนอยู่ก็เป็นอะไรคะ1ส่วน8ถูกไหม n ยกกำลัง ฐานเหมือนกันหารกันเอาเลขชี้กำลังไปลบก็เป็น11ลบ12ก็เท่ากับ1ส่วน8 n ยกกำลังลบ1ต้องการให้เลขชี้กำลังเป็นบวกก็ตบมันลงไป ตบก้อนนี้ลงไปก็เป็นอะไร1ส่วน8 n ยกกำลัง1ก็คือ n เฉยๆนั่นแหละ ก็จบ ส่วนข้ออื่นลองทำเองดูไม่ได้ยากฐานมันค่อนข้างจะโอเคเหมือนกันแล้วนะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูข้อที่8ครูจะทำข้อที่8ให้ดู1ข้อฐานเหมือนกันแล้วใช่ไหมเขียน5ก่อน ครูทำตัวบนนะ ครูทำตัวบนแล้วครูก็จะทำคู่ล่าง ค่อยๆทำไป แต่ถ้าใครทำไวคล่องแล้วนักเรียนไม่ต้องเขียนขั้นตอนละเอียดมากนะคะ ก็เป็นอะไรคะ5บวก 2n บวกกับ n ลบ2ถูกปะส่วนด้วยอะไร ส่วนด้วย5ยกกำลัง3บวก n บวก n บวก1เท่ากับตัวบน5ยกกำลัง ก็จับคู่5ลบ2ได้3 2n บวก n ก็เป็นบวก 3n ส่วนด้วยตัวล่าง5ยกกำลัง n บวกกับ1เป็น4 4บวก n n บวก n ได้ 2n เท่ากับ5ยกกำลัง3บวก 3n ลบกับ4บวกกับ 2n ใส่วงเล็บด้วยก็คือเลขชี้กำลังตัวบนลบกับตัวล่างใส่วงเล็บนิดนึงจากนั้นถ้านักเรียนไม่ใส่วงเล็บเดี๋ยวนักเรียนจะผิดนะคะ จากนั้นเรามาเปิดวงเล็บ ก็เท่ากับ5ยกกำลัง3บวก 3n พอลบอยู่ด้านหน้าวงเล็บใช่ไหมก็คือแจงลบเข้าไปก็กลายเป็นลบ4ลบ 2n แจงลบเข้าไปเครื่องหมายจะต้องเปลี่ยนก็เป็นลบ4ลบ 2n นะคะจากนั้นก็จับคู่เป็น5ยกกำลัง3ลบ4ก็ได้ลบ1ลบ1 3n ลบ 2n ก็ได้บวก 1n 3ลบ4ได้ลบ1โอเคไหม 3n ลบ 2n เหลือ 1n ก็จบก็ตอบเท่านี้ ข้ออื่นข้อ9ข้อ10ก็คือทำเหมือนกันลองทำดูถ้าทำไม่ได้ถามครูนะคะ